วันนี้เรามีการปะทะกันที่ทุกคนรอคอย ทางด้านซ้ายคือ BYD Seal สปอร์ตซีดานไฟฟ้าสุดล้ำ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวและเทคโนโลยีทันสมัย และทางด้านขวาคือ Tesla Model 3 เจ้าตลาด EV ที่ทั่วโลก จับตามองระยะทางความเร็ว และการชาร์จใครจะเหนือกว่า ไปดูกัน ทั้ง BYD และ Tesla ต่างก็มีจุดแข็งของตัวเองแล้วคุณล่ะเลือกคันไหน BYD Seal Sport ซีดานไฟฟ้าสีฟ้าเมทัลลิก มาพร้อมดีไซน์โฉบเฉี่ยว และแบตเตอรี่ที่ทรงพลังด้านขวา Tesla Model 3 สีขาวมุก เจ้าตลาด EV ที่ขึ้นชื่อเรื่องสมรรถนะ และเทคโนโลยีล้ำสมัย BYD Dolphin สีเขียวมิ้นท์รถไฟฟ้าคอมแพคสำหรับคนเมือง ดีไซน์สดใส และทันสมัยคู่แข่งคือ MG 4 EV สีส้มสด สปอร์ตแฮชแบ็กที่กำลังมาแรง
BYD ฮันสีแดง Y ซีดานหรูหราห้องโดยสารระดับพรีเมียมพร้อมเทคโนโลยีขั้นสูง ด้านขวา Tesla Model S สีดำเงาสัญลักษณ์ของความแรงและนวัตกรรม
BYD Qin Plus สีเงินเรียบหรูทันสมัยขึ้นชื่อเรื่องความคุ้มค่า และเทคโนโลยีไฟฟ้าคู่แข่ง Toyota Corolla Hybrid สีขาว เรียบง่ายเชื่อถือได้ในทุกการเดินทาง BYD Tang สีแดงเมทัลลิก SUV 7 ที่นั่งดีไซน์โดดเด่น และสมรรถนะสูงอีกด้าน Tesla Model Y สีขาวมุก SUV ไฟฟ้ายอดนิยมขึ้นชื่อเรื่องระบบชาร์จ BYD Song Plus สีน้ำเงินเข้ม SUV ไฟฟ้าดีไซน์สปอร์ต และเทคโนโลยีครบครันด้านขวา ฮุนไดทูคสันไฮบริดสีเงิน SUV ทันสมัยที่มีความประหยัดพลังงาน BYD Atto 3 สีฟ้าอ่อน crossover ระดับโลก ดีไซน์ล้ำสมัยห้องโดยสารกว้างขวาง คู่แข่งนิสสันลีฟสีขาว รถไฟฟ้ายอดนิยมที่มีประวัติยาว BYD Seagull สีเหลือง เลมอนรถไฟฟ้าขนาดเล็กสำหรับคนเมืองดีไซน์สดใส ราคาคุ้มค่าอีกด้าน Wuling Air EV สีชมพู พาสเทลไมโครคาร์น่ารักที่กำลังมาแรง BYD Seal U สีเขียวมรกต SUV ไฟฟ้าดีไซน์แข็งแกร่ง และล้ำสมัยอีกด้าน Kia EV6 สีเทา ด้าน crossover สปอร์ตดีไซน์อนาคต BYD Denza D9 สีทองแชมเปญ MPV หรูหราห้องโดยสารกว้างสุดพรีเมียม คู่แข่ง Toyota Alphard สีขาว รถครอบครัวระดับไฮเอนด์ที่เป็นที่นิยม BYD E6 สีเงินเมทัลลิกรถ MPV ไฟฟ้าเรียบง่ายประหยัดพลังงานอีกด้านนิสสันเซเรนา e-Power สีน้ำเงินเข้มไฮบริด MPV สำหรับครอบครัว BYD T3 สีขาวแอคติกรถตู้ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัด เหมาะสำหรับงานขนส่งคู่แข่งนิสสัน ENV 200 สีน้ำเงิน รถตู้ไฟฟ้าที่เป็นที่รู้จักในตลาดยางหวาง U8 สีทรายทะเลทราย SUV หรูออฟโรดไฟฟ้าดีไซน์ทรงพลังอีกด้าน Mercedes EQG สีดำเงาตำนานแห่งรถออฟโรดในรูปแบบไฟฟ้า ยางหวาง U9 สีแดงไฟ สุดยอดซูเปอร์คาร์ไฟฟ้าดีไซน์สปอร์ต และดุดันคู่แข่ง Porsche Taycan Turbo S สีเงินเมทัลลิกซูเปอร์คาร์หรูจากเยอร